กราบสวัสดีค่ะพี่น้องชาวยูทูบ kanyakorn 29 เนาะค่ะ มื้อนี้ยายกรมาทง ออกมาทงมาทาพี่น้อง เบิ่งฉากหลังนู่นนะคะ อากาศดีดีพี่น้อง มารอหาเห็ดจ้า กับพ้อเห็ดมุกอยู่พี่น้อง พ้อเห็ดมุกนะคะ เอาไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปเบิ่งอันด้านหลังกับยายกรเด้อ ไปย่างย่างไปนำกันเลยจ้า นั่นล่ะพี่น้อง มันเกิดนำข้างทางนี่ค่ะ ยายกรหาเก็บนำข้างทาง บ่ได้เข้าป่าดอกจ้า เพราะว่ามันไกลเนาะค่ะ สำหรับป่านี่ยายกรก็ย่างมา บ่แม่นใกล้ๆนะคะ 6 กิโลนะคะ ประมาณ 5-6 กิโลพี่น้อง ย่างมาเป็นป่าสะวอ ทางสะวองเสียพี่น้อง เนี่ยย่างมาหาเห็ดพี่น้อง คันเห็นเห็ดกินได้ ยายกรก็สิเก็บเมือนำเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ยายกรได้เห็ดมุกอยู่จ้า ที่รักได้เห็ดมุกอยู่ แดดฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ แต่ว่าลมก็เย็นสบายสบายจ้า เบิ่งนี่พี่น้อง นี่ค่ะ ยายกรได้มาส่ำนี่ล่ะพี่น้อง อันนี้กระป๋องเปล่ายายกรซื้อมากินนำทางจ้า เอาออกนี่นะคะ เห็ดยายกรนี่พี่น้อง เห็ดมุกนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะที่รักนะ เอาไปกันค่ะ ไปหากันต่อจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวยูทูบ kanyakorn 29 จ้า วันนี้ยายกรพาเพื่อนๆมาเลาะเบิ่งเห็ดเด้อค่ะ แล้วเราก็เจอนะคะ เห็ดเผิ่งจ้ะนี่ เห็ดเผิ่งนะคะ นี่ค่ะ พอกินได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าจะแก่จักหน่อย หลายอยู่ค่ะนี่ เก็บไปต้มเนาะพี่น้อง นี่แหละค่ะ พี่น้อง อ่ะ เก็บก่อนเด้อจ้า มาค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนพาเพื่อนๆไปดู ตรงนี้มันมีแหนด้วยนะพี่น้องนะ สงสัยว่ามันจะกินได้ไหมอ่ะ แหนอันนี้ก่อนว่ากินได้ดิพี่น้อง เดี๋ยวก่อนให้พี่น้องเบิ่งแหนนำก่อนเด้อจ้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ แหนอยู่ใต้น้ำนี่พี่น้อง อย่างสวยงามเลยเจ้าค่ะ นี่นะ นี่นะเจ้าค่ะ เนี่ย ยายกรว่ามันกินได้อยู่นะ อ่ะ ปล่อยเข้าไป แหนเยอะมากค่ะ ข้างล่างน้ำเนี่ย แต่ยายกรจะพาพี่น้องมาชมดอกบัว พี่น้องมันสวยมาก นี่เจ้าค่ะ โอ้ย พี่น้อง สวยงามเจ้าค่ะ พี่น้องเห็นกันไหมเนี่ย ดอกบัวสีชมพูงามงามพี่น้องจ๋า ดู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  สวยมากค่ะ มันหอมไหมเนี่ย หอมดูสิเพื่อนๆ หอมดูสิ อุ้ยหอมด้วยอ่ะพี่เพื่อนจ๋า หอมด้วยค่ะ อุ้ย เนี่ยนะ นี่นะมาชมดอกนี้กันค่ะ อุ้ย นี่ ดอกบัวสวยงามสีสดใส อันนี้คงยุบตัวไปแล้วเนาะ ดอกบัวน้ำเจ้าค่ะอุ้ยมันสีสวยแบบ ดูแล้วมีความสุขอ่ะ พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าดูแล้วมีความสุขเจ้าค่ะ น้ำใสใสพี่น้องเห็นไหม ใสมากเลยพี่น้องชาว YouTube วันนี้มีแสงแดด ก็เลยพาเพื่อนๆมาว่ายน้ำค่ะ ก่อนกลัวนะคะ ไม่อยู่ในน้ำนานนะเพราะไฟเยกอนกลัว ไปค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนๆขึ้นแล้วค่ะ กลัวค่ะ กลัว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 น้ำจ้ะ วิวสวยมาก เด็กก้นกลัวอะไรรู้ปะอะไรก็ได้ที่มาอยู่ใต้น้ำฉันกลัวหมดนอกจากปลาที่ไม่กลัว อย่างอื่นกลัวค่ะ กลัวกลัว ไปไปไป ขึ้นแล้วค่ะที่รัก พาพี่น้องขึ้นแล้วค่ะ ไปไป
Der brennt Mehl.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่นี่นี่ พามาว่ายน้ำเจ้าค่ะ
Von der Feuerwehr aus
น้ำจืดนะเพื่อนๆนะ ไม่ใช่น้ำเค็มนะคะ น้ำห้วยน้ำจืดเจ้าค่ะ วันนี้อากาศร้อนมาว่ายน้ำกัน แต่ยายกรก็กลัวนะ กลัวสิ กลัวอะไรเอ่ย ไม่อยากพูดถึงเดี๋ยวเขามา ไม่พูดถึงเขาเนาะ กลัวเขามา อุ้ย เย็นสบายสบาย เพื่อนๆ สุดยอดเลยค่ะ ไปจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube kanyakorn 29เนาะจ้ะมื้อนี้ยายกรพาพี่น้องมาเข้าสวนค่ะที่รักเบิ้งผักข้างบ้านนะคะ สวยพ่อเก็บกินแล้วจ้าที่รัก สิพาพี่น้องมาเก็บผักนะคะเด้อเก็บผักขึ้นฉายจักหน่อยไปใส่ยำเนาะค่ะเนาะแล้วเฮาก็ เก็บผักซี่ป้อมน้ำจักหน่อยพี่น้อง เอาไปกินกับป่นกับแจ่วพี่น้อง งามพ่อเก็บพี่น้องมึงดูค่ะ มาเบิ่งสลัดพี่น้อง สลัดพี่น้องพ่อกินแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องชาว YouTube kanyakorn มาเก็บไปกินนำกันเด้อค่ะพูดน่ะสะระแหน่ก็มี ไปค่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวก่อนสิพาพี่น้องไปเข้าสวนไปลุยสวนสตรอเบอรี่ต่อค่ะที่รัก ไปนำกันกับยายกรเลยเด้อจ้า ไปลุยสวนสตรอเบอรี่ก่อนพร้อมกันจ้า